มาไปของเราต่อดีกว่านะคะ หนุ่มอ๊อฟนะคะ
หนุ่ม
AF ค่ะ
ใช่ที่พี่ตุ๋ยเคยอัปเดตไปว่าเขาย้ายค่าย
นะบางคนบอกว่าฉีกสัญญาของ True AF หรือเปล่านะคะ
ค่ะ
บอกว่าตอนนั้นก็มาเคลียร์ไปรอบหนึ่งแล้วแต่รู้สึกว่าการเคลียร์ตรงนั้นมันก็ยังไม่แพร่หลาย
ค่ะ
คนอาจจะยังแบบว่าเข้าใจอ๊อฟผิดอยู่
ค่ะ ใช่วันนี้ขอออฟเคลียร์อีกรอบนึงแล้วแฟนคลับเนี่ยจะว่ายังไงคะที่ย้ายไปแล้วนะคะ
ปะ
ครับ ครับวันนี้อ๊อฟก็มา ร่วมงานนะครับแถลงข่าววัดไทยเชตวันมหาวิหารที่จะไปสร้างที่อินเดียครับก็โดยปกติแล้วอ๊อฟเป็นชาวพุทธนะครับก็ชอบการเข้าวัดชอบการทำบุญอยู่แล้วฮะแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีที่ทางผู้ใหญ่ช่อง3แล้วก็อีกหลายๆท่านเนี่ย ได้รวมพลังกันเพื่อสร้างวัดเพื่อที่ไปเผยแผ่ศาสนาที่ต่างประเทศครับอ๊อฟก็ดีใจที่มีส่วนร่วมครับ
เคยไปวัดไทยตามเมืองนอกบ้างไหมคะ
ยังเลยครับอยากไปอยู่เหมือนกันครับผมยิ่งอินเดียตอนนี้เขาไปสร้างที่อินเดียก็ยังไม่เคยไปอินเดียด้วยครับยิ่งอยากไปร่วมสร้างกับเขาด้วยนะฮะ
แต่ครั้งนี้เราจะมีส่วนร่วมอะไรเขาบ้างไหมคะ
ครับ ก็ ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ มาร่วมกัน มาร่วมกันเรียนรู้ก่อนครับเรียนรู้ก่อนว่าวัดเป็นยังไงแล้วจากที่ฟังจากที่ดูมาแล้วเนี่ยน่าสนใจมากครับเพราะว่าไม่เคยเห็นวัดสวยๆแบบนี้มาก่อนแม้ในประเทศไทยก็ยังไม่เคยเห็นฮะครับ
อยากให้เอาเชิญชวนให้คนแบบมาร่วมกันทำบุญหน่อยเพราะว่าเห็นว่าอันเงินรายได้ก็จะเป็นการกุศลด้วย
ใช่ ใช่ครับอยากให้ทุกคนมาร่วมกันทำบุญกันเยอะๆนะครับเพราะว่า วัดไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยจะเป็นวัดที่สวยมากถ้าเกิดมีใครที่มีโอกาสได้ไปต่างประเทศเนี่ยก็อยากจะให้ไปวัดไทยด้วยไปสักการะบูชากันนะครับเพราะว่าเราเป็นชาวพุทธส่วนตอนนี้เนี่ยเรื่องรายละเอียดของการบอกบุญก็มีตั้งหลายบัญชีนะครับที่ให้ช่วยกันทำบุญนะครับยังไงก็ ช่วยกันทำบุญด้วยแล้วกันนะครับชาวไทยครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะอัปเดตนิดนึง
ตอนนี้อ๊อฟถ่ายละครอยู่กับทีวีซีนนะครับก็ถ่ายละครอยู่กับแม่ก้อยแล้วก็พี่เอชัยยามิตรชัยนะครับเป็นพระเอกกับพี่วิกกี้นะครับเรื่องผมไม่อยากเป็นสายลับ เรื่องนี้เล่นเป็นนักร้องครับนักร้องลูกทุ่งก็ดูเดือดมากครับ เพราะว่าเรื่องนี้นอกจากเป็นนักร้องแล้วเจ้าชู้ด้วย มีการปลุกปล้ำนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
ยากไหมคะ
ลายไหมคะ
ครับ
บทความนางเอกนี่ยากไหมคะ
ยากครับอวมเลยไปถามพี่วิกกี้สิผมเนี่ยอวม
คือเราร้ายใช่ไหมคะตรงนี้หรือว่าไม่
เราร้ายครับเราร้ายคือแบบเป็นคนร้ายเงียบอะไรเงี้ยครับ ตอนเด็กๆเป็นคนดื้อเงียบเป็นคนเจ้าชู้แบบแอบมีลูกมีเมียอยู่แล้วแล้วเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเจอนางเอกปุ๊บ ก็เลยแบบอยาก จะรวบหัวรวบหางเขาซะเลยอะไรเงี้ยแต่พอดีว่าเขาเป็นตำรวจเราก็เลยอ่วมหน่อยฮะ
เอากลัวแฟนๆจะรับไม่ได้ไหมปรากฏร้าย
โห เพราะมันร้ายแบบน่ารักอะครับเพราะว่าฉากนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากก็แค่แบบว่าอยากจะกอดอยากจะหอมจูบเขาแต่เขาเนี่ยยันคางเขาทั้งศอกเขาทั้งทุบทั้งอะไรเราอย่างเงี้ยครับก็มันก็ดูตลกไปอีกอย่างนึงครับแบบว่าเหมือนกับเป็นผู้ชายที่ อยากจะปล้ำเขาแต่ไม่มีทางสู้อะฮะ
ได้ทำเพลงเหรอคะ
ครับ
ทำเพลง
ผลงานเพลงตอนนี้ทำก็ทำอยู่ครับกับทางทำกับทางแกรมมี่โกลด์นะครับแต่ก็
บ้านใหม่
ใช่ตอนนี้กำลังเคาะกันอยู่ครับให้กรรมการหลายๆฝ่ายช่วยเคาะกันอยู่ว่าลุคเป็นยังไงเสื้อผ้าหน้าผมเป็นยังไงแล้วก็รวมถึงการลิงก์ไปถึงแนวเพลงด้วยอย่างเงี้ยแต่ที่สำคัญก็คือเป็นลูกทุ่งครับ
ความรัก
แต่ก็จะเป็นลูกทุ่งแบบลูกครึ่งเหมือนเดิมครับแต่ก็จะเน้นทางเต้นหนักหน่อยฮะ
ทำไมถึงออกจากทรูแล้วไม่มาซบอกค่ายแกรมมี่ได้อะค่ะ
ครับเพราะว่าสาเหตุคือหมดสัญญาครับไม่มีอะไรมาก
ทำไมอ๊อฟเลือกที่จะมาอยู่แกรมมี่โกลด์
อ่า
เพราะว่าอ๊อฟอยากจะหาประสบการณ์ครับเราทำงานมาระยะหนึ่งแล้วอย่างเงี้ย ก็แล้วอ๊อฟเองก็เป็นนักล่าฝันด้วยเกิดมาเป็นเด็ก AF อย่างเงี้ยครับแล้วพอทำงานมาสักพักหนึ่งอ๊อฟก็รู้สึกว่า เราเองก็ แก่ลง <laughs> เหมือนกัน แล้วก็เลยอยากจะแก่ประสบการณ์ด้วยครับก็เลยแบบ อยากจะมาอยู่แกรมมี่ก็เลยไปเอาโปรไฟล์ไปให้ทางแกรมมี่ดูอย่างเงี้ยไป test ไปอะไรถูกต้องตามกำหนดการทุกอย่างตามขั้นตอนอย่างเงี้ยแล้วพออีกวันหนึ่งก็เลยได้รับข่าวดีฮะ
ค่ะ
ทางพี่ตีกิตโทมัสเขาก็ให้โอกาสครับก็ต้องขอบคุณพี่ตีด้วย
ตัดสินใจอยู่นานไหมคะก่อนจะย้ายไปซบแกรมมี่อ่ะ
ตัดสินใจนานมากครับเพราะว่าอ๊อฟเองก็ยังรักนะครับครอบครัวหรือบ้าน
ค่ะ
AF อยู่
ค่ะ
ครับแต่
มีปรึกษาใครไหมคะ
ปรึกษาครับปรึกษาหลายคนมากรวมถึงพี่โออาจกิจด้วยปรึกษากันหลายรอบมาก
ค่ะ
<laughs> ครับแต่เนื่องจากว่าอ๊อฟเองเนี่ยก็อยากจะเติบโตขึ้นนะฮะอยากจะเป็นนักร้องที่มีคุณภาพมากขึ้นอีกไปเจอ ในการทำงานในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็ไปเจอทีมงานที่แข็งแกร่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยขอโอกาสทางพี่โอด้วยครับพี่โอ
ก็ออกจากนั้นมาด้วยดี
ฮะ ออกมาได้ดีครับผมเรายังรักกันเหมือนเดิมฮะเรียกว่าถ้าเกิด มีการเรียกไปใช้งานไ
ใช้งาน
ค่ะ
ปออกงานที่เป็นการรวมครอบครัว AF อะไรเงี้ยออฟก็ยินดีครับ
กลัวคนจะมองว่าเราลืมแบบหม้อข้าวบ้านเก่าหรือเปล่า
โอ้ยไม่ลืมหม้อข้าวบ้านเก่าหรอกก็มีข้าวให้กินเมื่อไหร่ก็กลับไปกิน
แล้วเรากลับถ้าเกิดเรากลับร่วมงานกับเอ็มเนี้ยทางต้นสังกัดทางแกรมมี่เขาจะว่าเราไหมคะเรื่องของสัญญา
เขาคุยกันได้ครับ
อืม
เพราะว่า AF เนี่ยก็เป็นพันธมิตรอยู่แล้ว
ค่ะ
AF ก็เป็นค่ายเพลงที่น่ารักอีกค่ายหนึ่งอยู่แล้วครับผมก็คุยกันได้อยู่แล้ว
อืม
แล้วช่วงนี้ทำงานมาพักหนึ่งแล้วของแกรมมี่ ก็ทาง AF ก็มีชวนไปแจมกันอยู่เหมือนกันครับ
เห็นว่าได้ร่วมงานกับพี่กอล์ฟด้วย
น่าจะเป็นเดือนธันวาเนี่ยครับถึงจะได้ร่วมงานกับพี่ก๊อตแบบไปงานอีซูซุไปเป็น guest ของพี่ก๊อตอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็ยินดีครับแล้วก็ดีใจด้วยที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับซุปเปอร์สตาร์ครับ
อืมตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าพี่ก๊อตเองถือว่าเป็น ดาวเด่นของลูกทุ่งเลยนะ
ตื่นเต้นมากครับแต่มีการปรับตัวแล้วเพราะว่าแอบไปดูพี่ก๊อตมาครับ <laughs> เราเรียกว่าประทับใจมากวันนั้นเนี่ยแบบอ๊อฟเองมาถึงก็ยังงงๆแล้วก็ป่วยๆอยู่เพราะว่าช่วงเป็นช่วงงานนี่แหละครับทำงานเยอะแต่ก็อยากมาดูพี่ก๊อตมากเพราะได้ข่าวว่าพี่ก๊อตไปแสดงที่ชลบุรีพอมาเจอตัวจริงๆของพี่ก๊อตเนี่ยหายป่วยเลยครับประทับใจมากแล้วดูจนจบคอนเสิร์ตเลยฮะครับรู้สึกประทับใจพี่ชายคนนี้มากครับ
กลัวจะ drop กว่าเขาไหมคะ
ก็จริงๆอยากจะเป็นลูกศิษย์พี่ก๊อตมากกว่าครับก็มีอะไรก็ต้องขอคำแนะนำจากรุ่นพี่แกรมมี่โกลด์ทุกคนแหละครับ
โทษนะคะไปอยู่ใต้ชาวนาแกรมมี่กี่ปีครับเป็น
5 ปีครับเซ็นไว้5 ปีครับ
อ๊อฟคะกลัวว่าแบบแฟนคลับเองเขาจะไม่ตามไปไหมกลัวเขา
คุยกันแล้วแฟนคลับยินดีครับดีใจด้วยทุกคนแล้วก็ยังติดตามผลงานเหมือนเดิมครับ
อืม
แล้วก็ยินดีที่จะไปฟังเพลงเพราะๆของอ๊อฟแล้วก็ไปเที่ยวกับอ๊อฟในต่างจังหวัดเหมือนเดิมครับผม
ความรักราคาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับความรักเรื่อยๆครับผม แต่เราก็ เข้าใจกัน <laughs> เป็นนักแสดงเหมือนกันทำงานวงการบันเทิงเหมือนกันทั้งคู่ก็เข้าใจครับ ครับช่วงนี้ทำงานหนักหน่อยก็ต้องทำงานกันครับ
ไม่ได้แบบว่ามีช่วงห่างหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ไม่ได้ห่างอะครับผม
มีไหม โอเคครับ โอเคครับ อ่า
ขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
นะคะ ก็ไปทำอะไรที่ตัวเองรักนะคะ อย่างเช่นการเป็นนักร้องลูกทุ่งค่ะ
ใช่
ตลาดลูกทุ่งตอนนี้กว้างมากเพราะต่างจังหวัดเนี่ยคนฟังลูกทุ่งเยอะ
นะคะจริงๆเพลงลูกทุ่งอะร้องยากนะที่เราว่า
แต่ว่าของเขาเนี่ยในทางที่เขาถนัดไงนะคะ แล้วก็ได้ไปอยู่กับพี่ก๊อตจักรพันธ์อย่างนี้ได้ไปดูนะคะ
ค่ะ
อืม
อันนั้นต้องบอกว่าเทพแล้วนะ
ใช่
ค่ะ
ถ้าฝั่งลูกทุ่งนี่พี่ก๊อตจักรพันธ์นี่ต้องให้เขาพี่ ไม้พี่ลมพร
number one เลย
ค่ะ
เรื่องนี้
กอดนะ
เนาะอืม
แล้วก็ออกมาด้วยดีนะคะ เคลียร์แล้วชัดอันนี้ชัดกว่าเดิมด้วยเพราะ
ใช่รู้เรื่อง
ค่ะ
ว่าไม่มีการลืมไม่มีการอะไรเลย
เลย นะคะ
นะ
อ่ะ